สวัสดีครับ วันนี้เป็นคลิปทดสอบนะครับ ระหว่างงาน pure คาร์บอนทั่วไปกับงาน vacuum infusion ซึ่งใช้เรซิน ต่างกันนะครับ ลองทดสอบดูครับ ตอนอันแรกทดสอบด้วยค้อนยางก่อน ความแข็งแรงนะครับ ใช้ได้มีแค่รอยแลกเกอร์ถลอก ลองดูอันนี้เป็นงาน infusion นะครับ ทุบเหมือนกันครับ ด้วยค้อนยางไม่แตกครับ เป็นรอยถลอกบนแลกเกอร์ ต่อไปเราลองมาดูค้อนเหล็กนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นงาน pure ทั่วไปครับ สังเกตได้ขาวๆนี่คือรอยร้าวรอยแตกนะครับ แต่ก็ยังค่อนข้างแข็งแรงอยู่ ลองมาดูงาน infusion นะครับ สังเกตดูนะครับ ความแข็งแรงต่างกันเยอะครับ เดี๋ยวลองมา บิดงอดูชิ้นงานกันว่า จะเป็นยังไง นี่ครับ ชิ้นงานหุ้มทั่วไป ด้วยความหนาของเรซินนะครับ จะทำให้เรซินแยกตัวออกจากเนื้อผ้า มาดูชิ้นงาน vacuum infusion นะครับ หักงอนะครับ พับเลยนะครับ ไม่มีรอย โอเคครับ ขอบคุณมากครับ